เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่คิว
สวัสดีครับ
เอาล่ะวันนี้ตลาดปิดบวกเล็กน้อย
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เล่นค่อนข้างยากนิดนึงเพราะเหมือนออก
ค่ะ
sideway sideway นะครับ เพราะว่าปัจจัยใหม่ๆก็ยังไม่มีเข้ามา
อืม
คือต้องบอกว่าหลังจากที่แบงก์ประกาศงบแล้วเนี่ยก็เห็นว่าคือทุกครั้งที่ใกล้ๆช่วงประกาศงบเนี่ยตลาดจะค่อนข้างเล่นยาก
ค่ะ อืม
นะครับก็อาจจะมีแรงขายสลับกลุ่มไปสลับไปสลับมาอย่างวันเนี้ยหลังจากที่แบงก์ประกาศงบครบหมดแล้วเนาะก็จะเห็นว่ามีแรงขายแบงก์นะครับโดยเฉพาะตัว
ค่ะ
K-Bank เนี่ยก็มีขายออกมานะครับ เอส ซี บี ก็โดนขายแต่ว่า บี บี แอล ก็ยังปิดบวกได้นะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
เหมือนงบค่อนข้างจะดีกว่าที่ตลาดคาดนิดนึงนะครับก็เลยยังค่อนข้างแข็งกว่าตัว
ค่ะโอเคอย่างนี้พี่คิวมองกรอบเซตไว้เท่าไหร่เนี่ย
ครับผมก็วอลุ่ม วอลุ่มต้องบอกว่าก็หายหายนะ คือลดลงนะครับค่อยๆลดลงนะครับแต่ว่าวันนี้ก็
ค่ะ
เพิ่มกลับขึ้นมาประมาณ แปดหมื่น ได้นะครับประมาณ
อืม
เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนาะก็กรอบก็ยังมอง
ค่ะ
sideway อยู่นะครับแต่ว่าคือจะเห็นว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะก็ส่วนมากจะเป็นหุ้นเก็งกำไรอยู่ดีๆวันนี้แบบทักคนนี้เองเนี่ยก็บวกขึ้นมายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ <laughs> มาเฉยเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นเก็งกำไรตัวเล็กๆมากกว่านะครับกรอบก็ยังมอง sideway นะครับพรุ่งนี้กรอบก็อยู่ที่หนึ่งหกสามศูนย์นะครับไม่ควรหลุด
หกสามศูนย์ค่ะ
ใช่หนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์กรอบนี้แหละกรอบ sideway มาสักพักแหละสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ยังยังไม่ผ่านแล้วก็ยังไม่หลุดนะครับก็ยัง
อืม
sideway ไปเรื่อยๆน่าจะเห็นภาพแบบนี้ทั้งอาทิตย์อาจจะเป็นถึงในช่วงประกาศงบเลยนะครับ
ค่ะ ไว้ฉะนั้นช่วงนี้เรามีหุ้นอะไรที่จะเล่นได้บ้างคะนอกนอกจากเก็งกำไรเนี่ยพี่
คือเราแนะนำนะครับก็แนะนำบีกิมเนาะก็เป็นเรียกว่าเล่นโซนล่างๆอ่ะค่อนข้างปลอดภัย
อ๋อมีกริมอ่า
คือได้ไปเล่นหุ้นที่มันขึ้นแรงๆมาแล้วก็อันตรายนิดนึงก็คือ safe safe หน่อยก็คือถ้าลงก็ลงไม่แรงนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
laggard กว่าตัวอื่นนะครับแต่ว่าถ้าถ้าขึ้นเนี่ยก็มี
อืม
upside เปิดกว้างมากกว่านะครับ
ค่ะ
บีกริมนะครับเราแนะนำบีกริมใช่ก็เหมือนวันเนี้ยเป็นวันแรกนะครับที่กลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกระดับเลยนะครับแล้วก็ volume เข้าวันแรกด้วยนะครับก็สัญญาณซื้อจาก
บีกริม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม เอ ซี ดี ก็มาแล้วนะครับก็
อือหือ
ลุ้นทดสอบ สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับสำหรับบีกริมแนวรับอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด บาทครับ
รับสี่สิบเอ็ดบาทค่ะโอเคมีตัวอื่นเพิ่มไหมคะพี่
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเราแนะนำ เน็ก นะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ เทรนด์ อี วี มาเนาะหลายๆตัวก็เหมือนรถของจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มี อีวี
ค่ะ
มีนู่นมีนี่เนาะ เน็กกับอีกตัวหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับ
อ่า
อี วี นะครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้นะครับ คือต้องบอกว่าเขา
อือฮึ
sideway มาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับ เน็กนะครับ
ค่ะ
วันนี้ volume เข้า
next อืม
อ่า ก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเหวี่ยงตัวขึ้นได้สำหรับ เน็กแนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
สิบ บาทนะครับ เป็นมี เก้าบาทห้าสิบ กับ สิบ บาทนะครับ เป็นแนวต้านต้านแรก
ค่ะ
เก้าบาทห้าสิบ ก็คือถ้าผ่านได้ก็ลุ้นทดสอบไฮเดิมเลยที่ สิบ บาทนะครับ แนวรับอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบ
นะแปดบาทแปดสิบนะคะ โอเคได้เลยแล้วหนูเห็นแวบๆมีทางโกเบกมีแนะนำกลุ่มอสังหาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือหลังจากที่
ชอบตัวไหนอะพี่คิว
เอ่อประกาศ แอล ที วี เนอะ ก็ที่เราชอบใช่ไหม
เออ
เราชอบ จริงๆเราชอบตัวที่ พี อี ค่อนข้างต่ำนะครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ย มันมีหลายตัวที่มันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับมีตัวที่ค่อนข้าง
ค่ะ
laggard กว่าตัว ตัวอื่นในกลุ่มเนี่ยจะเป็น พี เอส เอช พฤกษาโฮลดิ้ง เรียกว่าขึ้นมา
โอ้ศึกษา
ขึ้นมาช้า
ค่ะ
ขึ้นมาช้ากว่าตัวอื่นนะครับ
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นโฮลดิ้งเนอะ แล้วเขามีโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าหลังจากที่เปิดโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็งบโรงพยาบาลก็อาจจะช่วยหนุนตัวเขาได้
ค่ะ
แล้วก็พฤกษาเนี่ยก็เน้นไปที่แนวราบนะครับ พอคือต้องบอกว่าตลาดอสังหาในช่วงที่ผ่านมาแนวสูงเนี่ยค่อนข้างเรียกว่า
ค่ะ
oversupply นิดนึง ก็คือตัวไหนที่มีแนวสูงก็อาจจะเอ่อคือถ้าไปดูราคาคอนโดเนี่ยจะลง
อืม
แต่ว่าราคาแนวราบเนี่ยจะขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มีแนวราบเยอะก็จะได้ประโยชน์
ค่ะ
อย่างตัวพฤกษาเนี่ยก็เป็นตัวที่ได้ประโยชน์นะครับ ก็
ค่ะ
ลุ้นผ่าน สิบสี่บาทสิบ เป็นต้านแรกนะครับสำหรับตัวพฤกษา
แปดสิบ
แนวรับอยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบ
ค่ะ สิบสามบาทห้าสิบเอาล่ะโอเคต่อไปที่เฟกราคาพี่คิว
ครับผม ทีเฟกก็ยัง sideway เหมือนกับเซ็ตเลยนะครับ กรอบก็อยู่ที่
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแนวรับอยู่ที่
อืม
เก้าร้อยแปดสิบ แต่ตอนนี้มันอยู่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบสี่ มันก็ไม่ควรหลุด เก้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ถ้าหลุด เก้าร้อยแปดสิบ มันจะมีอีกรับหนึ่ง เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ
ค่ะโอเค
คือถ้าหลุดเก้าเจ็ดเจ็ด ลงมาก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อืมได้ค่ะทองล่ะคะ
ตัวทองนะครับ
ทอง คำ
ทองก็กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คือต้องบอกว่าทุกครั้งที่ตลาดมันเล่นค่อนข้างยากเนี่ย ทองมันจะยืน
อืม
ยืนค่อนข้างดี คือตลาดไม่ได้เล่นยากเฉพาะประเทศไทยนะ คือต่างประเทศก็เล่นยาก ก็ก็ค่อนข้างแรง
ต่างประเทศด้วยเนาะ
ใช่มันก็พอ
ทั่วโลกเลยค่ะ
พอมันเป็นอย่างเงี้ย คนก็จะไปมุ่งหาสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ
อืม
อย่างตัวทองก็เป็น
ค่ะ
เอ่อ ทุกครั้งเลยนะครับ จะเห็นว่ามีแรงเก็งกำไรในช่วงตลาดผันผวนนะครับก็กลับมายืนเหนือ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ได้เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นยังอยู่ใน
อืม
Up Trend Channel อยู่สำหรับตัวทอง
ค่ะอืม
นะครับ แนวต้านอยู่ที่ เอ่อสิบ แปดบาทสามสิบนะครับเป็นต้านหลักนะครับต้านแรกอยู่ที่สิบแปดบาทสิบห้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่เอ่อขอโทษนะครับ
อืม รับ
หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า
ครับ <laughs> โอเค
อ่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้ากับหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบโอเค
อ่า หนึ่งแปด
ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดอ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า
หนึ่งห้า ค่ะโอเคได้
นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าเป็นแนวรับ
อืม ชัดเจนนะคะ ครบถ้วน พี่คิวตอบคำถามให้พี่ๆนักลงทุนหน่อยนะคะ สักสองสามคำถามนะ
ครับผม
อ่ะ ถามตัวแรกเลยค่ะ เค ซี อี พี่คิว
ครับ เค ซี อี นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆเราแนะนำไปสัปดาห์ก่อนเนาะถ้าถ้าจำได้
อ่าใช่
แล้วนะครับ เค ซี อี
<laughs> ค่ะ
ต้องบอกว่าหุ้นวันนี้หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อ่ะถ้าเราไปดูนะครับมันมีตัวเลขส่งออกที่ประกาศออกมานะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเรียกว่าออ
ค่ะ
เติบโตนะครับก็ยอดส่งออกเติบโตก็เป็นตัวหนึ่งที่หนุน
อืม
เค ซี อี ด้วยแต่ว่าเขาขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรแล้วก็โดนเทกำไรลงมานะครับก็ยังยืนเหนือ
ค่ะ
แปดสิบสามบาทได้ก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีอยู่อาจจะค่อยๆ sideway up ขึ้นนะครับมีแนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ครับผมแนวรับก็อยู่ที่แปดสิบสามบาท
อืม อืม แปดสิบสามบาทนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งตัวละกันนะ ตัว เอส ซี จี พี ค่ะ
เอส ซี จี พี รู้สึกว่างบช่วงบ่ายจะออกมาในประกาศงบไปช่วงบ่ายเนอะตัว
ค่ะ
เอส ซี จี พี นะครับ
อืม
ก็พอประกาศงบก็มีแรงเก็งเดี๋ยวขอขอดูเป็นรายนาทีก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
คือเนี่ยพอประกาศงบออกมานะครับในช่วงบ่ายก็มีแรงเก็งกำไรซื้อขึ้นมาเลยนะครับหลังที่ที่ประกาศงบก็เรียกว่างบออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับก็
อืม ค่ะ ค่ะ
กลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ทุกระดับได้นะครับก็วอลุ่มเข้าด้วยมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับสำหรับตัว
อืม
เอสซี
ค่ะ
จี พี นะครับแนวต้านอยู่ที่ หกสิบหกบาทห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบบาทห้าสิบ
ค่ะ
นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หกสิบสามบาทครับ
หกสิบสาม บาทได้เลยค่ะ พี่คิวครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
คำแนะนำจากทางด้านพี่คิวนะคะ คุณวัชเรนทร์ จงยรรยงจากทางด้านบล.โกเบกนะคะ ก็สามารถติดตามคำแนะนำกันได้ทุกวัน